ตอนนี้แบงก์ชาติทั่วโลก เข้าไปถือทองคำมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครั้งแรกในรอบสามสิบ
อืม
ปีนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยเห็นนะคะ
นะครับพอเขาเข้าไปบุกที่ยูเครนเนี่ยทางโลกตะวันตกเนี่ยตอบตอบโต้นะครับโดยการ sanction ทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ทำการ freeze นะครับตัวเงินทุนสำรองของ รัสเซียนะครับประเทศต่างๆเริ่มกังวลการที่เราถือครอง เงินทุนสำรองนะครับเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยละถ้าเกิดว่าเริ่มมีความขัดแย้งนะครับกับทาง สหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเข้าซื้อทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นมาตั้งแต่นั้นนะครับตั้งแต่สงครามยูเครนเป็นต้นมาเราจะเห็นว่าราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญได้ เริ่มมีความไม่มั่นใจครับว่านโยบายทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ของทางเฟดเองธนาธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจะมีความเป็นเอกภาพ พอไหม นะครับจะมีการแทรกแซงจาก ภาคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านประธานาธิบดี มากน้อยขนาดไหนเกิดความไม่ไม่ ไม่แน่ใจนะครับพอเริ่มมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้นแน่นอนว่าสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในในสถานการณ์นี้ก็คือน่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือเป็นทองคำนะ
ใครที่อยากเริ่มต้นเรียนรู้การเทรด Futures และ Options แบบเข้าใจง่ายและใช้ได้จริง ตลาดหลักทรัพย์กำลังจัดแคมเปญ twenty-one Day Challenge ที เอฟ เอ็กซ์ สมัครฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ภารกิจท้าทายให้คุณปูพื้นฐานการเทรด จนพร้อมเริ่มได้จริงภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน คุณจะได้รับ Playbook คู่มือปูพื้นฐาน เรียนผ่านวิดีโอจากกูรูตัวจริง และมีภารกิจให้ทำ พร้อมลุ้นรับรางวัลรวมกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น บาท สแกน คิว อาร์ เพื่อลงทะเบียนเลยวันนี้ถึง สามสิบ กันยายนเท่านั้น
ค่ะส่วนของพี่วีเนี่ยนอกจากพี่วีให้ความรู้เราเรื่องของการลงทุนในหุ้นสไตล์ วี ไอ แล้วนะคะ รอบที่แล้วพี่วีก็เคยได้ให้ไอเดียเรื่องของทองคำนะคะ และกีตาร์ก็ได้ติดตามที่พี่วีให้ข้อมูลหรือว่าให้มุมมองกับเรื่องของทองคำว่า
อืม
ดร.ครับวิ่งมาสัปดาห์เศษๆจนกระทั่งทุบนิวไฮวันนี้ปรับฐานแล้วนะคะ ปรับฐานเพื่อไปต่อหรือว่าจบรอบกระทิงแล้วคะดร.ค่ะ
จริงๆนะตอนนี้นะครับต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่าพอเขามีการ break out ราคานะครับในกรอบใหญ่ของเขามานะครับเราจะเห็นว่าเขาวิ่งอยู่ประมาณสัก ใกล้ๆห้าร้อยเหรียญนะครับก็คือประมาณสัก สามพัน สามพัน กว่าๆถึง สามพันหนึ่งร้อย เหรียญในในในด้านล่างนะครับแล้วก็ด้านบนก็คือเป็นกรอบ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ ถึง สามพันห้าร้อย เหรียญ นะครับเขาวิ่งอยู่ในกรอบนี้มาสี่เดือน นะครับสี่เดือนเต็มๆเลยก็สอดคล้องกับเรื่องของราคาทองคำแท่งไทยนะครับที่ วิ่งอยู่ในกรอบประมาณสัก ห้าหมื่น บาทบวกลบนะครับแล้วก็สูงสุดก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นห้าพัน บาทหรือประมาณจริงๆก็ต้อง ราคาของสมาคมค้าทองคำก็ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็มีการแกว่งราคานะครับไปลักษณะของการ เป็นราคาออกไซด์เวย์นะครับก็คือราคาเป็นออกข้างก็ขึ้นลงขึ้นลงไปในตามกรอบ นะครับออพอเกิดเหตุการณ์สนับสนุนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีเรื่องของตอนแรกก็จะมีเรื่องของการ ความกังวลเรื่องของสงครามการค้านะครับก็ดันไปดันมานะครับขึ้น ขึ้นก็พอชนแนวต้านนะครับก็กลับลงมาตั้งใหม่แล้วก็ขึ้นไปใหม่นะครับเป็นลักษณะเป็นสลับฟันปลาอย่างนั้นไปเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าในช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับปลายเดือนสิงหาคมที่แล้วนะครับ ความชัดเจนเรื่องของสงครามการค้าเริ่มเกิด นะครับคือว่ามีการเจรจาสงครามการค้าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับอันนั้นประเด็นแรกก็เลยทำให้มีการแรงขายลงมาอยู่ในจุดจุดหนึ่งครับถึงประมาณสัก สามพันสามร้อยยี่สิบ เหรียญนะครับเมื่อปลายปลายเดือนที่แล้วนะครับหลังจากนั้นเองก็มีแต่ข่าวดีให้กับราคาทองนะครับซึ่งแน่นอนว่าเป็นข่าวความเรียกว่าไม่สงบของเรื่องของภาวะเศรษฐกิจโลกเลยดีกว่านะครับก็เริ่มตั้งแต่สงครามการค้าที่ดูเหมือนจะ เบาบางลงนะครับปรากฏว่าท่านประธานาธิบดีค่อนข้างที่จะไม่พอใจนะครับกับการเจรจากับทางอินเดีย นะครับซึ่งแน่นอนว่าอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่ มีเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะครับถ้าเกิดเรามองแล้วเนี่ยอินเดียเองเป็นผู้บริโภคทองคำนะครับอันดับสองของเอเชีย นะครับรองจาก จีน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าพอเริ่มมีความกังวลนะครับกับกับประเทศอินเดียเนี่ยแน่นอนว่า ทองคำน่าจะมีความ เป็น สินทรัพย์ปลอดภัยนะครับสำหรับนักลงทุนทั่วโลกนะครับอันนั้นก็เลยทำให้ราคาทองนั้นปรับตัวสูงขึ้นมาได้นะครับพอเลย สามพันสี่ร้อย เหรียญก็เริ่มมี ข่าวระหว่างความขัดแย้งระหว่างทาง รัฐบาลสหรัฐอเมริกานะครับโดยท่านประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับกับทางเฟดนะครับหรือธนาคารกลางสหรัฐ นะครับมีการออกจดหมายมานะครับเพื่อปลดนะครับท่าน คุณลิซ่าคุกนะครับออกจาก การเป็น ประธานนะครับของเฟดเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ เริ่มมีความไม่มั่นใจครับว่านโยบายทางการเงินของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ ของทางเฟดเองธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับจะมีความเป็นเอกภาพ พอไหม นะครับจะมีการแทรกแซงจาก ภาคการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางท่านประธานาธิบดี มากน้อยขนาดไหนเกิดความไม่ไม่ ไม่แน่ใจนะครับพอเริ่มมีความไม่แน่ใจเกิดขึ้นแน่นอนว่าสินทรัพย์ที่ได้รับความนิยมที่สุดในในสถานการณ์นี้ก็คือน่าจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยก็คือเป็นทองคำนะครับหลังจากนั้นก็ทองคำก็ปรับตัวสูงพอเขาสามารถที่จะเบรก ตัว ราคาไซด์เวย์ของเขาได้ก็ขึ้นได้แรงครับและยิ่งพอเอาชนะตัว high เก่านะครับเอาทำ high เก่าที่ทำมาในช่วง สี่เดือนที่แล้วนะครับก็จะเป็นช่วงของการที่สงครามการค้ากำลังคุกรุ่นเลยทีเดียวนะครับที่ สามพันห้าร้อย เหรียญโดยประมาณนะครับ สามพันห้าร้อยสอง นะครับพอเขาเบรกเลขตัวนั้นได้นะครับคือ สามพันห้าร้อย เหรียญได้ก็เลยมีแรงซื้อน่าจะมาจากนักลงทุนทั่วไปด้วยนะครับเอ่อตอนนี้นักลงทุนที่ที่เข้าซื้อเนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าโดยปกติเนี่ยเอเชียเรานะครับจะเป็นผู้บริโภคทองที่ค่อนข้างที่จะ ชอบใจ นะครับคือซื้อทองเป็นหลักอยู่แล้วนะครับปรากฏว่าปีนี้ทั้งปีครับพอมีเรื่องของสงครามการค้าเนี่ยนะครับ ทางสหรัฐอเมริกาเองซื้อเข้าไปไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับข้อมูลจากทาง World Gold Council นะครับก็มีการซื้อลักษณะของทองคำที่เป็น อี ที เอฟ มากขึ้นนะครับมีเงินไหลเข้าไปประการแรกก็อาจจะมาจากความกังวลนะครับว่า ภาษีทรัมป์นะครับหรือที่เราเรียกว่าภาษีต่างตอบแทนเนี่ยนะครับอาจจะมีผลกับการนำเข้าทองคำหรือเปล่า นะครับเพราะงั้นพอเริ่มมีมีแต่ข่าวบวกให้กับทองคำนะครับเขาก็สามารถที่จะ ทะลุแนวต้านสำคัญนะครับเริ่มตั้งแต่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญก่อนนะครับ ที่เป็นไฮเก่า นะครับของประมาณสัก ห้าหก เดือนก่อนนะครับแล้วก็มาเป็น สามพันห้าร้อย เหรียญนะครับแล้วหลังจากนั้นก็เลยขึ้นไปพีคสุดที่เมื่อวานนี้ครับเอา time high ของราคาทองคำ Spot Gold นะครับอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เหรียญโดยประมาณนะครับ เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเก้า เหรียญนะครับถ้าตีเป็นเลขกลมๆก็ สามพันห้าร้อยแปดสิบ เหรียญ นะครับส่วนราคาทองไทยนะครับเมื่อวานยังไม่ทำ all time high นะครับ all time high ของเราอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับเมื่อวานถ้าเกิดดูตามตลาดออนไลน์นะครับเราจะเห็นว่าเขาขึ้นไปแตะได้ที่ ห้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทโดยประมาณครับ
ค่ะ จากข้อมูลที่เป็นของบริษัทที่ชื่อว่า Sys Group นะคะ เป็นบริษัทจัดหาเงินทุนสัญชาติสวิสเขาออกบทวิเคราะห์บอกว่ากำลังมีการ rebalancing การถือ
อืม
ทุนสำรองครั้งใหญ่นะคะ โดยตอนนี้แบงก์ชาติทั่วโลก เข้าไปถือทองคำมากกว่าพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครั้งแรกในรอบสามสิบ
อืม
ปีนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็นครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่เคยเห็นนะคะ ถ้าฟังมุมมองของดรเกิดมาจากสาเหตุอะไรคะที่แบงก์ชาติทั่วโลก ทิ้งบอนด์สหรัฐแล้วก็หันไปกว้านซื้อทองคำค่ะ
ผมว่าจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของทุกๆอย่างเลยเนี่ยน่าจะมาจาก ตอนที่รัสเซียเนี่ยนะครับได้เข้าไปบุกที่ยูเครน นะครับพอเขาเข้าไปบุกที่ยูเครนเนี่ยทางโลกตะวันตกเนี่ยตอบตอบโต้นะครับโดยการ sanction ทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ทำให้ทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยก็ทำการ freeze นะครับตัวเงินทุนสำรองของ รัสเซียนะครับ เพื่อเป็นการตอบโต้นะครับว่าไม่ควรทำนะครับในการเข้าไป บุกรุกทางประเทศยูเครน นะครับตรงจุดนั้นเองครับก็เลยทำให้ ประเทศต่างๆเริ่มกังวลนะครับผมคิดว่าหลายๆประเทศเองนะครับก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยนะครับการที่ เราถือครอง เงินทุนสำรองนะครับเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอาจจะไม่ปลอดภัยละถ้าเกิดว่าเริ่มมีความขัดแย้งนะครับกับทาง สหรัฐอเมริกานะครับเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเข้าซื้อ ทองคำเป็นทุนสำรองระหว่างประเทศมากขึ้นมาตั้งแต่นั้นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าตั้งแต่สงครามยูเครนเป็นต้นมาเราจะเห็นว่าราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาเนี่ยถึงปัจจุบันนี้เนี่ยผมว่าประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญได้ละ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ